อาตัวใจช่ยนะวันนี้น้ำมันมุ้ะะงมันงดนี่กินมันบบนี้แสะเนี่ยแสะแทะมันกัวเล็กเจ็ดชิบกคนเลยนะคูไก่บบุงบุงกันจิ้เลยบข้าวเนี่ยไดกันได้ปะ มันมันใส่เอากินดยเฉพจะใส่ยู <S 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 2> <S 2 2> ่ผเจ็ดสิบกิโนี่จอเลื่องกันเหรออันตรงไหนนะโล่ของเือเ

ป่าจายตีบีอะไรได้ไหมชนงั้นชนช้นดําวานพี่ชนบีห่นเหล่าเเ้ยเกาะสิบสามหลอดีหาหลอดนี่มกังกินพวกเรลานี้ ว่ามีเวลาปีใหม่กันปีใหม่ได้กินมุกตะอีกแล้วขี้กินเลยจช่เขาขีใหญ่ตึกเลยใหญ่เลยเยอะยิ่งเยอะก็ยิใหญ่นี่โป้ตุเหล่าแห้งกันดิอันนี้ไหวอยู่ป่ะไหเนอะตัวได้แพนชุดเลย นีเฮ้ยชองเราไหวนะนีเป็นน้ำพลไม้อีสิมั้งโอ้นนูวาไปมาอยู่บนคายเนชวันคายเด้ห่อันนี้ก็ไหวกันนี่เนาะมี่ตเขมาเท็นเนาะมี Bye bye. <cười> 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 oh, rồi. thôi. มาเทบิกซีพี่น้องมาชว์คนกบ่าผู้พยายามพยายามหมักกันจริงเสือสอนกระถัดโยกที มิเตช,นชอนสิรองเท้า69บาบาทชนประกา

อยกกินนะไปทำจิ้มอร่อยอร่อยจิ้มกยืกมพักไงชาพักยังเลยคุณเล็บชวนพัก แ่มีนะได้บักบวกี่งานนี่มีนะปปม,ม,นะมีอีกมีจะเป็นเอ่นย่ยห,หน่ มีน่ยาเลยครับมีนะครับ่านป่าเนี่ปลาเล็กหรึงรอยาบาทงกระับราคา่อ้อย่จก้าบาทากระชับหรอย่สิบเก้าบา ล้าม้าโรต9บาทเอรี่เกาหลีองรสชาติสุรวนต่อมา49บาทอาารทเ้นบรีไส้โปรตีนละ79บาทองโงเกียวกำลงที่มี้าเหนอานร4 9บาทไอศกรีมวอล์สุิวหนและ ดอกดอเงกลินโยเกิร์ตเป็นตัวอย่างสงดกไกเ่นใขนาดกิโลัราคา100บาท่อราคา1